วันนี้เพิ่งจะไปรับเด็กๆมาจากโรงเรียนแล้วก็ชวนพี่โอคานลงไปเก็บถั่วปักอ้าเพื่อที่จะมาทำเป็นอาหารเย็นนะคะ ก็เห็นคุณพ่อสามีเนี่ยเรียกแล้วก็บอกว่า เออพ่อมาติดตาให้นะ จะให้พ่อติดต้นไหนให้ล่ะ ก็เลยบอกแกว่าต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็คือส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ สวนเราก็จะมีต้นส้มเยอะมาก ทีเนี้ยเราก็อยากจะกินอะไรผลไม้ที่มันเป็นผลไม้ไทยนะคะ ในอนาคตเนี่ยรับรองว่าจะต้องมีส้มโอไทยเต็มสวนบ้านเราแน่ๆเลยค่ะ ปูเนี่ยเวลาที่เราไปถามแกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ การชำ การตอน การทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการดูแลสวนแกจะแฮปปี้มากๆเลยค่ะ เหมือนมีคนที่คุยภาษาเดียวกับแก และแกก็อยากจะเล่านู่นเล่านี่เล่าเรื่อยๆ คือเล่าเพลินมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้แกไม่ได้ไปฉายแสงมะเร็งแล้วนะคะ แกก็จะมีเวลาทำงาน ทำสวน รอบๆบ้านที่เป็นงานที่แกชอบนะคะ แกจะแฮปปี้มากๆเลยค่ะช่วงนี้ และนี่ก็คือต้นลูกไหนอ่อนที่แกเพิ่งปลูกเอาไว้ แกบอกไหนปูลองชิมสิ อ่ะ ขอชิมลูกเดียวก็แล้วกัน เพราะว่ากระเพาะแกไม่ค่อยดีนะคะ แกจะไม่ค่อยถูกกับของเปรี้ยวสักเท่าไหร่ เสร็จภารกิจติดตาส้มโอ แกก็ขอกลับบ้านก่อนค่ะ ส่วนเราสองคนแม่ลูกก็หิ้วกระป๋องไปเก็บถั่วปักอ้าเหมือนเดิมค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นถั่วปักอ้าสดนะคะ นี่ก็คือฝักของถั่วปักอ้าที่แก่จัดแล้วค่ะ หักมาก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือแก่แล้วนะคะ ถั่วปักอ้านี่กินได้ทั้งฝักอ่อนแล้วก็ฝักแก่นะคะ ฝักอ่อนเฟิร์นก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเอ่อผิวของเปลือกเนี่ยจะคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ จะเป็นขนๆ ส่วนฝักแก่เนี่ยเขาก็จะเอาแค่เม็ดข้างในไปทำอาหารค่ะ ถ้าเม็ดแก่กลางๆเนี่ยเราก็จะกินได้ทั้งเม็ดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเม็ดแก่ขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องเอาไปต้มแล้วก็เอาแค่เนื้อของถั่วข้างในเท่านั้นค่ะและนี่ก็คือยี่หร่าฝรั่งนะคะ มันขึ้นเองค่ะ เราก็จะเด็ดเอาไปใส่อาหารด้วยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วเนี่ย เราก็มาช่วยกันเอาเมล็ดข้างในออกมานะคะ นั่งทำไปคุยไปก็เพลินเลยค่ะ น้องมาจากบ้านเพื่อนพอดีเลยค่ะ พอเห็นเราแกะถั่วปักอ้า โอ้โห ของชอบเลย น้องชอบถั่วปักอ้ามากๆเลยนะคะ ชอบมานั่งแกะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็น ตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะคะ เราก็ enjoy กับการแกะถั่วปักอ้าแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ เราจะมานั่งแล้วก็นั่งคุยนั่งเล่นด้วยกันนะคะ น้องเนี่ยชอบมาก พี่โอคานก็แบบชอบมากเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชอบแกะถั่วปักอ้ากัน <laughs> เห็นเขาบอกว่ากินดิบได้ ลองชิมดู มันก็มีรสชาติแบบแป้งๆนะคะ หวานๆ แล้วก็ออกไปทางเหม็นเขียวนิดๆค่ะ พอน้องเห็นเฟิร์นหยิบเข้าปากเท่านั้นแหละ น้องก็ขอชิมบ้างนะคะ ของโปรดอยู่แล้วผักผลไม้เนี่ย ถ้าเป็นผักเนี่ยถามน้องอร่อยไหม น้องตอบอร่อยทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นผักดิบ สองพี่น้องก็ช่วยกันแกะนะคะ ทำไปเล่นไปค่ะ ช่วยหม่ามีแกะกันจนเสร็จเลยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำนะคะมาใส่เกลือแล้วก็ต้มไปสักสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็เอาออกมาแกะเปลือก เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันมะกอกใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ใส่พริก พริกวันนี้จะเป็นพริกเผ็ดนะคะทุกคน ผัดให้น้ำมันเปลี่ยนสีแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วปักอ้าที่เราแกะเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ อ๋อ ใส่เกลือด้วยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ถั่วที่เราต้มเนี่ยมันสุกแล้ว เราก็ผัดไปสักพักนึงนะคะ ถั่วปักอ้าเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์วิตามินต่างๆเยอะมากเลยค่ะ พอเราผัดเข้ากันสักพักเราก็ใส่ยี่หร่าฝรั่งที่เราเก็บมาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็คนๆ ผัดไปอีกสักพักนึงนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ชิม รสชาติจะเหมือนมันฝรั่งนะคะ แต่จะมีรสหวานอร่อย ทีเนี้ยคนตุรกีนะคะ จะกินกับโยเกิร์ตกาลิกนะคะ เราจะตำกระเทียมกับเกลือแล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คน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  วิธีการกินก็คือเอาถั่วปักอ้าที่ผัดแล้วนะคะ มาโรยโยเกิร์ตด้านบนแล้วก็กินเลยค่ะ รสชาตินี้คือนัวมากเลยนะคะ มีความเผ็ดนิดๆ เผ็ดกระเทียมแล้วก็เผ็ดพริกที่กิน แล้วก็มันจะมีความ creamy creamy นะคะ นี่ค่ะ โยคานการันตีความอร่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือการกินแบบคนตุรกีนะคะ เขาจะเอาขนมปังเนี่ยจิ้มจิ้มแบบนี้แล้วก็กินด้วยด้วยกันนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ หันไปดูหนุ่มน้อยหลับซะแล้วค่ะ คงเล่นจนเหนื่อยมากยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ